เฮ้ยทุกคน อาดี เดี๋ยวเทศกาลนี่แหละที่ว่าอาลีสิมาขาย สินค้าเนาะ ทุกคนเอ้ยมีเรื่องสิบอก ขอยเฮ็ดกล้องนี่ตก ตอนข้อยขี่มาเบิ่งตกอยู่จุพุ่น ตกไว้อยู่พุ่นคนบักหลายยังบ่เห็นกล้องตกข้อยถ่ายแหละ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้อาลี สิขี่รถจักรตั้งแต่ปากเซหาสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะอืมตอนนี้อาลีขี่มาได้ ฮอดประมาณสิบสี่กิโลเนาะตอนนี้อาลีก็อยู่บ้านสะพายเนาะ อ่า นี่ ก็สิไปผู้เดียว ขับรถจักร นั่งรถจักรไปผู้เดียวเลยพี่น้อง สิไปลินเซโนเนาะอืม ไปซอยซอยอ้ายขายเครื่องเนาะอ้ายเพิ่นเคยเป็นหัวหน้าเก่าของอาลีเนาะตอนอาลีอยู่เวียงจันทน์ แล้วเอิ้นใส่เวียกก็ต้องไปเนาะผู้ที่ว่ามีบุญคุณกับเฮาใกล้สำไรเฮาก็ไปเนาะอ่าเพราะว่าเรามีบุญคุณกับอาลีก็หลายเติบเนาะแล้วก็ซอยอาลีได้หลายอย่าง วันนี้อ้ายเพิ่นสิตั้งบูธ ขายสินค้าแล้วเนาะ สินค้าคือมีน้ำมันพืชเนาะ แล้วก็น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสำเร็จรูปเนาะน้ำมะพร้าวป๋อง เนาะ ก็สิไปพูดประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไปอยู่เซโนอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ มีเวลาไปหาพ่อวันเนาะหนึ่งอาลีก็คิดไว้ในใจแล้วว่าสิไปหาพ่อเนาะ อันนี้บ่แม่นพ่อแท้ๆเนาะคือพ่อฮักของอาลีเนาะเราชื่อพ่อวันเนาะอยู่ใกล้ๆกับเจ๊ขาวไปรู้จักเจ๊ขาวเนี่ยก็ คือสิฮู้เนาะเจ๊ขาวเพิ่นขายปิ้งไก่อยู่เซโนหั่น อาลีก็เลยเออถือโอกาสได้ไปซอยอ้ายแล้วแล้วก็สิไปเยี่ยมไปยามพ่อฮักเลยเนาะ ไปเดี๋ยวอาลีสิเดินทางก่อน เดี๋ยวมันสิช้าเวลาเนาะ การขี่รถนี่ก็สิประมาณสี่ชั่วโมงพุ่นแหละสามฮอดเซโนเนาะ ไปก็สิออกเดินทางเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีเด้อทุกคนเด้อไปเดินทางนำกัน ทุกคน ตอนนี้อาลีมาหอด เมืองคง แขวงสารวัตรเนาะทุกคนเนาะ กำลังเข้าในตัวเมืองเมืองคง ตอนนี้กำลัง ขี่ไก่เมืองคงเนาะ อันนี้เป็นเมืองคงเนาะตัวเมืองเมืองคงมันเมืองน้อยๆเนาะ อันนี้เป็นตลาดตลาดเมืองคง เซดู ตอนนี้อาลีมาหอดเอ่อหน้าปง ปิ้งไก่หน้าปง นี่แม่นบอกก็ขายปิ้งไก่หน้าปงเนาะ น่าเยอะสิเลย อันนี้แม่นทางไปสารวัตร ทางเขาไปสารวัตร รถเต็ม นี่แม่นหาดปิ้งไก่เบิดเลยเนาะ หาดปิ้งไก่หน้าปงมีทุกหาดเนาะหลายๆหาด
ไอโดล่า
เอ้า สิไปใส่ดิ
จะมาถ่ายหูปก็ได้เอ้า
โอ้ไทยดิ
เฮ้ย
<laughs> ก็เลยสิไปเซโดแล้วมาแวะอันนั้นแถวหน้าปง แวะ แวะพักหน่อยหนึ่งเนาะ จักยังอีกจักกิโลเด้ฮอดเซโน ว่าพักผ่อนก่อนคราวหนึ่งจักสิบนาที ออกไปตอนนี้ก็แวะซื้อบางไม้ อยู่ปั๊มปตท ปั๊มปตทอัน หน้าปงบ่เคย อ่าปตทหน้าปงเนาะแขวงสารวัตร เบิ่งบักสีดาโอ้ยดอกมันใหญ่นึง สีดาเสบวย ทุบสิหัวคนก็ตาย เท่าไหร่ นิดหน่อยสิออกไปเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกิโลกัน ว่ามันยังจักกิโล มันใส่เซโน สินค้า ครับยังเหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเนาะใช้เวลาสามชั่วโมง อ้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ฮอด ว่าแต่ตะกี้อดีขี่ตั้งแต่ปากเซหาเวียงจันทน์นี่สิเป็นหยังเนาะ <laughs> ฮะ น่ากินก่อนเด้อทุกคนเด้อ กินแคนตาลูป พักข้าวหนึ่งเนี่ยออกไปเลยทุกคน เดินทางต่อเดินทางต่อแล้วมันสิคำฮอดครึ่งทางแล้วครึ่งครึ่งหนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ ว้าจะตื่นนะ ขี่รถเวฟลอยมันกับเบาเฮ้ยมันการน่ะนะ ดี แต่รถวิบากรู้สึกแบบปวดแขนปวดขาโอ้ยปวดเป็นวันอะไรดี ขี่รถจักรมาหาไป นี่ มัก เฮ้ยทุกคน อาดีเห็นอัน พระอาจารย์เมซี่แม่ขาว ครูบาอาจารย์เขาเจ้าเดินธุดงค์แม่นบ่หรือพระป่าบ่ สาธุเด้อ ขอให้กันหน่อยเดินทางปลอดภัย โอ้สวัสดีเขาออกมาถาได้นี่ แม่นบ่ทุกคน อันเอิ้นว่าเดินธุดงค์บ่ อันนี้อดีก็บ่ฮู้เนาะ ก็อยากเฮ็ดบุญอยู่ แต่ เงินที่ใช้ต้องจำเป็น เออพระอาจารย์เพิ่นคือสิบ่เอาเงินดอกเนาะว่าเดินธุดงค์ อ่ะเดินทางต่อทุกคน เดี๋ยวบางทีก็สิดัดจุดเทไปดัดเพิ่นจุดเซโนเนาะอ่า เอาจักสันซะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ยัง บ่ทันถึงเป้าหมายเด้อ โอเคเดี๋ยวอลีสิขับรถก็เด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้อาลีมาฮอด หลักสามสิบไอซอดเซโนดะ นี่แม่นคิวรถปตทแบบปตทหน่อยหนึ่ง ล่างฮอดหลักสามสิบห้า ของสะหวันนะเขตเนาะ อีกประมาณยี่สิบกิโลเนาะฮอด เซโน นั่งพักผ่อนก่อน รีแวะใส่น้ำมันเด้อ ซื้อ น้ำกินก่อน คอแห้งหนาวเป็นหนาวเลยพี่น้องเอ้ยขี่มา มันถึงยามหนาวสั่นเบิด เสื้อสองตัวเอาบ่อยู่ โอ้ ไกลอีดี <laughs> คือว่าแต่ว่าสิไกลไกลอีดีแหม บ่คือความคิดแต่ก่อนนะแต่ก่อนขี่มาคือว่าฮอดไวไว แต่เดี๋ยวนี้ขี่คือว่าช้าช้าเพิ่นนี่จักโมงแล้ววะ เบิ่งก่อน อันนี้ออกตัวมาแต่สิบเอ็ดโมง ออกตัวมาแต่ อ่า โอ้ พอดี ได้เกือบหกชั่วโมงแล้วอันนี้สี่โมงแล้ว อ้ายแชตมานำนะ
ฝากรูปแหน่จักหน่อยเข้าไปบันทึกเอา
โอเคโอเค ตอนนี้น้องกำลังฮอดหลักสามสิบห้าเด้อ พักบ่อนเก่าแต่ว่าอยู่ห้องแถวแต่ว่า ไปพักนำอ้ายเนาะจักอาทิตย์หนึ่งทุกคน นั่งพักเช้าก่อน เอ้อ โทษโทษโทษ คือคือหนาวแต่เด้พี่น้อง หนาวแต่หนาวว่า หยุดพักรถก็ข้าวหนึ่งเนาะหนาวแฮง บรรยากาศจั่งซี้สีจั่งซี้ สีโทน แนวนี้ก็คือยามหนาวพี่น้องตอนนี้เวลาสี่โมงสี่โมงแลงเนาะคือสิค่ำนี่แต่บ่ได้ค่ำเนาะเพราะว่ามันมันลมมันลมแล้วก็มันหนาวมันก็เลยเป็นอากาศแบบนี้นะเป็นอากาศคือแบบค่ำๆซุ่มๆห่มๆมันนะเอออธิบายบ่ได้เว้ยเออมันหนาวเนาะโอ้ขี่รถมาจนสิแข็งเบิดเออออกมาเลยแป๊บนึงนะออกมาแต่ละสามสิบห้านี่ขี่มาฮอดนี่ก็สิได้ประมาณห้ากิโลนี่นะบ่ไหวเว้ยหนาวโอ้อยู่แถวเซโนนี่ก็คือสิเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้เนาะแถวภาคใต้เฮานี่บางบ่อนก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวแต่สะหวันนะเขตนี่เขาเกี่ยวแล้วเบิดแล้วนี่นั่นเด้แต่ว่าผู้ใดเกี่ยวข้าวแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่มีเวียกมีงานเนาะนี่ก็รับคนเก็บกาแฟเด้อพี่น้องเด้ออยู่ปากซองเนาะซึ่งว่าแฟนอาลีเพิ่นเปิดรับเนาะพนักงานมาเก็บกาแฟไผอยากมาเก็บก็ได้เนาะทุกคนเนาะว่าต้องการจำนวนหลายว่าสวนกาแฟของแฟนอาลีมันมีหลายเนาะทุกคนเนาะก็พนักงานเก็บคนเก็บกาแฟน้อยเนาะบ่มีส่วนหลายเขาหนีไปไทยพุ่นเบิดแต่ว่าคันไผยังบ่ทันไปเฮ็ดเวียกบ่ใดยังหาเวียกอยู่ก็ไปเก็บกาแฟได้เด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปหาก็ได้ไปเป็นครอบครัวก็ได้เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ดีคือกันเอาเดินทางต่อแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยหนาวอดเอาถ้าว่าไปค่ำมื้อนี่คือสิตกคุ้มเลยพี่น้องคุ้มหลายเนี่ยโอ้ยฮัลโหลเซโนอ่าโอ้เจ้าของหาดวะน่ะ <laughs> โอ้หน้าซอตาใสอ้ายข่อยเฮ้ย
บ่ใช่ได้ได้นี่เบิ่ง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 นี่เบิ่งนี่นี่ซูมใส่ดิซูมใส่
<laughs> บ่ได้อาบน้ำจักมื้อ
โอ้ยหากระทิตเดียวซื่อ
<laughs> ใครอยู่เจ้าสนะข่อยสนะข่อยหาก็ได้สี่มื้อ
แล้วก็สินะมาจากรถพอดีแล้วก็เลยออกรถ
อ๋อจากสมองขี่รถจักรมาเนี่ย
อะ
จากสมอง
ห้า
หาสมอง
เลยขี่จะสะล่มเลยมันมาสะทางเข้าเซโนะนี่
แหมอยู่นี่มันทางเนี้ย
มันเป็นมุนเลยโอ้ย
ทางนี้แหล้วจะรักสามมาเลย
นั่นนั่นขี่ว่าขี่จะสะอ๋อคันเราขี่ไว้กันเนี่ยบ่เห็นอีกแล้วฮะว่าหินปูทางกับสีอันเดียวกันนะ
บอกว่ามาเปลี่ยนอยู่พี่น้ำมันเครื่องแล้ว
ฮะค่อยมาเปลี่ยนอยู่พี่ <laughs> คือปากเซ่อันใดอือหือ
เดี๋ยวเมื่อจะเอาอันน้ำมันพืชลงไว้ให้ห้อง
เลยเด้อ
นั่นเลย
ฮะ
ลง
เฮาสิเอาไปตั้งอยู่ไสตัว
น่าจะเราจะเข้าไปเบิ่งอยู่ใน
โอ้เริ่มตั้งมื้อใด
วุฒิอยู่นะ เอออันวอนได้เขาขายพาเลท
ผลิตน้องโกม
วันนี้ได้ไปเลย อ๋ออยู่ในบ่อนข้างนะบ่ข้างค่ายทหารนะบ่
เออขาขาขาค่ายทหารเออ
อืม
โอ้ยพอไปนำกันโอ้มันสิบ่ปิดบ่เมือง
ปิดปิดแล้วปิดเอาเฮือนมันก็อยู่ข้าง
ฮะ
เฮือนก็อยู่ข้าง ปิดไงนะ
จะได้ฮอดห้องแล้วสิเอาสินค้าลง
ประมาณเท่าไหร่ดอกห้าสิบได้บ่
บ่ได้
ใส่ไว้ในห้องเนาะทุกคนเนาะ
หกสิบ แต่อยู่เวียงมีแต่หกสิบพันกีบ
ตอนนี้มัน
ใครเลยอยู่ที่หกสองแสนหกเจ็ดสิบก็มีตัวห่างไม่เนื้ออ่อน
นั่งพัก มาเบิดหนึ่ง ห้องก็อยู่ใกล้ๆเนาะห้อง
อู
ขี่ไป้
ย
นี่เขาชื่อที่เจ็ด
แป๊บเดียวก็ฮอด ห้อง
อะไรเลยแสนเศร้าอ่ะ
ว้าย
เดี๋ยวเทศกาลนี่แหละที่ว่าอาลีสิมาขาย สินค้าเนาะ มันแม่นงานหยังเนี่ย
งานวันที่สองงานวันชาติ
โอ้ก็สิจัดใส่วัดศาสตร์โอ้ใหญ่เติบเด้อเนี่ย
สองธันวา อันนี้ได้จ้ะ
เดี๋ยวก็จัดใส่วัดศาสตร์ทุกคนเนาะ ใหญ่เติบเด้อนี่ อันนี้มาเบิ่งซื่อๆเนาะเพราะมื้ออื่นจะเอาเครื่องลง เอาตั้งบูธอยู่นี่เนาะทุกคน มาเบิ่งก่อนมื้ออื่นเอา สินค้ายังมาตั้ง ใหญ่เติบอยู่ได้นี่สร้างสิฮอดวันที่สองเนาะ เขาจัดเขางาน ไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบหก ปะสามสิฮอดวันที่สอง สุดแล้วเนาะ จำกึก อ่ะเบิ่งไปยาวๆทุกคน ผ่านสมุเป่าก็ลายเริ่มตั้ง อันนี้เลย อ้าเป็นตะมวนครับ โอ้เพิ่นเลือกได้เพิ่นเลือกเลือกบ่สิขายเลยเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวทุกคนพวกเรา ยังบ่ทันฮอดบ่อนพักจักเทื่อมีแต่มาเบิ่งว่าเราสิเอาเครื่องลงใส่กำลังหาบูธตั้งอยู่ น่าจะเลือกเอาบ่อนนี้แหละเนาะว่าเลือกอยู่บ่อนนี้เพราะว่าทางพู้นจะแม่นอ่าลำวงเนาะทุกคนเนาะ เขาจะจัดลำวงอยู่พู้น
คอยคอยเลือกบอลนี้เขาบอกอย่างเลือกแบบแบบนี้
แล้วก็บูธเราสิตั้งอยู่บ่อนนี้เนาะคือแบบเลือกทำเลให้
พอดีได้
คนเขามาเจอได้หลายหั้นน่ะ
อันนี้ได้บอลนั่นอันนี้ได้บอลว่างเขาได้บอลมันได้กระพริบกระพริบน่ะข้างหลังอ่ะ
ทุกคนเอ้ย มีเรื่องสิบอก ข้อยเฮ็ดกล้องนี่ตก ตอนข้อยขี่มาเบิ่งตกอยู่อยู่พุ่น ตกไว้อยู่พุ่นคนบักหลายยังบ่เห็นกล้องตกข้อยถ่ายแหละ อ่า คนบ่เห็นเสย โอ้ยโชคดีที่มีบุญเนาะ คันว่าเขาเก็บไปก็คือสิ บ่มีแนวถ่ายแล้วคือสิ เลยใช้ซื้อหาเงิน <laughs> หาเงินซื้อกล้องใส่เบาบิ๊กแล้วนี่ เอออันนี้กล้องเนาะนี่ก็ยืมเบาบิ๊กเนาะ คันแม่นเสียนี่ตายโลดข้อย เกือบซวย ดีที่มีบุญ
ว่าจะไปแล้วไปใช่เลยวะ
ฮะ
สิอยู่แถวนี้เอา
เอออยู่แถวนี้เอานี่ ดีที่มีบุญพี่น้องเอ้ยแต่บุญยังหลายอยู่ ได้เห็นคือโอ้เกือบเกือบซวย ไป ฮอดแล้วทุกคน ฮอดบอนพักถึงที่หมายละนี่ ของเพิ่นซักลายได้นี่ นี่ เห็นบ่โคตรจับ ไม่ยังทางหลัง
มันพืช
หืม
น้ำมันพืช
นอนเพื่อ นะแต่ว่าอันนี้มาขายเครื่องซอยอ้ายเนาะก็คือ มีน้ำตาลมะพร้าวเนาะ แล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็มี อีก แต่บ่เจอ <laughs> เจ้าหน้าที่ถ่ายเบิ่งใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้อาลีก็ฮอด ฮอดที่พักกันเนาะอยู่เซโนอันนี้อาลีก็สิขออาบน้ำอาบในพักผ่อนเนาะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs> ขับรถมาโอ้ย เจ็บประตูด